สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมานำเสนอการทำเล้าไก่นะฮะ เราก็ ชุมชนคนสำโฮนะฮะสวัสดิการชุมชนคนสำโฮ สายสามพัวหังนะครับชงลานะฮะ ครับผม กำลังจัดการนะครับทำเล้าไก่กันเลยนะฮะตอนนี้ นี่ครับผมชีวิตของคนก่อสร้างวันนี้นะฮะตอนนี้ครับที่เกาหลีนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากก็อะไรก็หากินเองกันไปก่อนนะฮะ เขาไปสวัสดิการแค่กับข้าวชิกตังเสียเดือนละ200,000แต่วันนี้ก็มีทางด้านคอนเสิร์ตนะครับแซมมิวสิกซาวแล้วก็ แม็กซับซับไพเออร์นะฮะซาวฮะ มานะครับผมนี่ครับผม เราฟังหมอลำกันน้องบางนะฮะ จากแม็กซาว โปรโมชั่นสนับสนุนโดย โสมการเสียงฮกเหลงโตตงโสมเกาหลีตังกุจับนะฮะ ด้วยความห่วงใยจากแหลมทองการแพทย์นะฮะ <laughs> M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย <laughs> เออ เลย เรามาฟังเสียงทางนั้นกันหน่อยนะครับผม ว่าเป็นยังไงครับนะครับตอนนี้เราจะสร้างเล้าไก่ขึ้นมาเองนะฮะเพื่อเป็น กับข้าวในยามเย็นหรือทั้งกับข้าวทั้งกับแก้มนะฮะ ขอเสียงทุกคนหน่อยครับผม ไปขอเสียงหน่อยเด้อ นี่เด็กหนุ่มเมืองเหนือเมืองเชียงรายครับเหนือสุดสุดตดสุดชี่เลยนะครับสุดปลายก็ปลายต้นพร้าวนะฮะ แล้วก็แค่นี้ก่อนนะฮะผมนำเสนอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะนำเสนออีกทีนึงนะครับผมสวัสดีครับผมยองเซโย <laughs> บ๊ายบายสักนิดเดียวบ๊ายบายพูดพูดปิ้วปิ้ว <laughs>